สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการทำขาตั้งนะครับขาตั้งของ CBR 150 อย่างที่เรารู้กันก็คือ CBR 150 ของเราก็จะไม่มีขาตั้ง กลางครับสแตนแบบคู่เนาะทำให้ยกล้อหน้ายกล้อหลังขึ้นไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้แบบ งัดเนาะ แต่ว่าสำหรับวิดีโอนี้ผมจะทำแบบที่ง่ายที่สุดเลยใครๆก็ทำได้แน่ๆแหละครับ แล้วก็สามารถพกติดตัวไปได้ด้วย นั่นก็คือ นี่เลย ทำมาจากท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วนะครับ PVC ขนาด 1 นิ้วอ่ะมาดูกันเลยวิธีทำยังไงก็ใช้ตลับเมตรนะครับวัดนะครับ เราก็จะตัดในขนาด 31 มิลเซนติเมตรนะครับ31เซนติเมตร ก็ใช้เลื่อยนะครับใช้เลื่อยในการตัด แล้วเราก็จะได้นะครับเป็นท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วความยาว 31มิลลิเมตรใช้ยังไง มาดูกันครับวิธีการใช้ วิธีแรกนะครับสำหรับยกล้อหลังเนาะก็คือ ตรงนี้เลยครับ ตรงมุมนี้ แต่ ครับไม่ไปไหนแน่นอนตรวจเช็คล้อแล้วเนาะ แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ดูใหม่นะครับ วิธีก็คือ จับไว้นะครับมือจับที่ถัง ดันไปด้านหน้าครับ แค่นี้ครับง่ายๆนะอันนี้คือสำหรับล้อหน้าไอ้ล้อหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหน้ากัน ล้อหน้า ค้ำตรงไหนเราจะมาดูกันครับตรงหัวน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงหัวน็อตน้ำมันเครื่องนะครับก้มลงไปดู เห็นกันแล้ว ก็ตรง ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องหันล้อนะครับ คราวนี้ ดัน นี่แล้วก็สามารถ ล้อหน้าเราก็จะลอยได้นะครับ ไม่ได้ใช้สแตนค้ำ แต่อย่างใด แล้วเรายังสามารถพกไปได้อีกนะครับมาดูพกยังไง แต่ว่าเราก็ยังสามารถพกไปได้นะครับนี่ เห็นไหม พกไปได้ครับ ก็ออกมา คุณตำรวจเห็นก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเป็น PVC เนาะไม่เราก็ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธไปตีใครประมาณนี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่อยากได้แบบ ขาตั้งเนาะฉุกเฉินติดรถไปได้ด้วยก็ลองดูครับท่อ PVC 1 นิ้วนะครับ ความยาว31 เซนติเมตร ขอบคุณครับสวัสดีครับ